เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้อยู่กับผมในเกม Roblox กับ JUJUTSU TYCOON หรือว่า JUJUTSU KAISEN นี่ ก็ไม่ได้มาอัดคลิปนานนะครับ ประมาณสองเดือนนั่นแหละ ก็ไม่ได้ลงคลิปเลย วันนี้เราจะมาอัด ก็คือเห็นแบบที่มันน่าสนใจดีนะ ก็คือ ดูแบบ อะไรอะอนิเมะ JUJUTSU KAISEN นะครับ แล้วก็เบียวอะไรประมาณนี้นี่อาจารย์อิมาเดโมะนี่ไปเดี๋ยวทำเพลงครับ กดเข้าไปเลย มันจะเป็น tycoon แบบไอ้นี่เปล่าวะ tycoon แบบ tycoon ทั่วไปอ่ะ โอ้เย็ดแม่เพลง โอ้โห ปิดเพลง โอ้ย เพลงดังเกิน โอ้โอเคได้แล้ว โอ้มันแบบ tycoon ทั่วไปทุกคน quest คืออะไรอ่ะ นี่เป็น tycoon อ๋อ ไหนไหนดูดิ JUJUTSU เยน อ๋อ อันนี้เป็นร้านค้าแบบว่าเสียเงินเหรอ แล้วทำไงต่อ อ๋อ นี่ไง นี่เหรอทำงี้นะ แล้วก็อัปเกรด ไม่ไม่มี dropper อะไรสักหน่อยอ่ะ คือ dropper อะไรไม่มีเลย คือเอาอย่างนี้เลยฮะ โอ้แบบว่าเสียเงิน โอ้โหคูณสอง เรียกว่า game pass นี่หว่า พวกนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราสามารถซื้อได้ห้าร้อยเยนเทคนิคเน่านี่คืออะไรวะผู้ถือนิ้ว เว้ย พืชภัยพิบัติเปลวไฟสิบเงาโอ้ยมโหฬากะ โอ้โห แม่งแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบเก้า Robux ที่แม่งเสียเงิน Roblox นี่แม่งเสียเงินที่หมายเลย เสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกเวลาแพ้ นี่คืออะไรอ่ะ เทคนิคเหรอเฮ้ย โอ้คิมสัน เลือดทะลุ เฮ้ยเย็ดเคมี นักเรียนยอมรับ การข่มเหงนักเรียน เย็ดแม่การข่มเหงนักเรียนเป็นไงวะ มันสุดโหดไหมวะ เดี๋ยวทำไมเสียง Roblox มันดังจังวะ นี่อะไรอ่ะ นักเรียนที่ถูกผีสิง เย็ดแม่เอาไงวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปล่อย กู อาจารย์ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมัน <laughs> ไอ้อะไรอ่ะเช็ค โซโล ไอ้เหี้ยไม่ไม่น่าโซโล อืม อืมอืมเอาไงวะ ไอ้เหี้ยล้มไปดิ ไอ้วิญญาณคำสาปอุ้ยได้เงินด้วย อันนี้อะไรอ่ะ ไปเลย เก็บ อี เอ็ก พี ก่อน ฟาร์ม นี่คือเกมฟาร์มละ ต่อไปนี้คือเกมฟาร์ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี JUJUTSU KAISEN อิมาเดโม อากาซึเมเต เว้ยอะไรอ่ะ อุ้ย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  มันตีอย่างงี้วะ นี่ไงอะไรอ่ะปัญญาอ่อน ไปอัพ tycoon ก่อนตอนเนี้ย มี เอ็ก พี ด้วยเหรอ มีเลเวลด้วยเหรอ เฮ้ย สุดโหดไว้เปล่า มีเลเวลด้วย เรามาดูได้ว่าเงินได้โอ้โหค่อนข้างเยอะเลยแหละ มาดูกันว่าเล่นแบบฟรีเนี่ยมันจะสามารถไปถึง สุดโหดได้เปล่า <laughs> เจ้า JUJUTSU KAISEN เนี่ยนะเอ้าแล้วเผลอไปเหยียบอันนี้ไปไปตีเก็บ quest ต่อไปทุกคน ผมแม่งทำห่างไปไหนวันนี้อ่ะแล้วมอนไม่เกิดใกล้ๆหน่อยเหรอคือแบบว่าแม่งเกิดไกล <laughs> นี่นี่ใครเนี่ย โอ้ นี่นี่ไงนี่โซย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 อุ้ยอุ้ย โอ้ถ้าเราต่อยพลาดนี่คือเราจะโดนสวนทันทีเลย นี่ไงโซ่โซ่ซ่าซ่า ยี่โซ่อืมนี่ไง โอ้ยต้องตีถึงแปดตัวเราต้องเก็บอันนั้นก่อนปะอันนี้อะไรอ่ะ คิวทหารจ้างคือใครอ่ะเอากดแดดได้นี่ไง อ๋อมันเป็นแบบระบบคล้ายๆ Battleground เลยเห็นปะ ท่าทางแม่งได้วะ นี่ไง โอ้ย นั่นมันตียากอย่างวะพวกนี้ เชีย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 มาดิมาดิไปอัพ dropper ก่อน หาเงินก่อนตอนนี้ ใส่กระเป๋า ใช่ตรงนี้ปะวะใช่แหละ บ้านของผม นี่ไงโดนไปดิ อัปเกรดเงินเงินมากขึ้น อัปเกรด แบนเนอร์ ซื้อกำแพง โอ้ แม่งแพงจังวะแต่ละอัน พึ่งลาวานี่คืออะไรวะ เทคนิคเน่า ซื้อเลยอ้าวไม่ได้นี่มา มันเป็นของ อ๋อมันต้องเติมเอาเท่านั้นเหรอ คือไม่สามารถซื้อได้อย่างนั้นอะ อะไรวะ พึ่งลาวา ซื้อดิ ไหนลองดูดิว่าซื้อได้เปล่าอ๋อซื้อได้นี่ไง ไหนดู skill ดิ skill ของไอ้นี่ปะ เอที่มันเป็นตัวไอ้นั่นน่ะตัวลาวาทำ quest ให้เสร็จก่อนนะ มันมีอะไรให้อัพบ้างวะในบ้านเนี่ยมันมีอะไรพลังอ่ะมันต้องซื้อ นี่ไงโดนไปดิแชงคูดเหรอ เจอพี่มินเข้าไปอ่ะ อืม แชงคูดอะไรยาอ่อน คูดปัญญาอ่อนเฮ้ย ผิดเรื่องเปล่าหนุ่ม ผิดเรื่องหรือเปล่า อืออืออือ เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวตัดให้ครบแปดตัวแล้วกัน ตัดไปตอนครบแปดแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็ทำ quest เสร็จแล้วแล้วก็กลับมาบ้านดูแล้วก็ได้ตังค์โอ้หมื่นหนึ่งเลย นี่ก็อัปเกรดเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไม่ <laughs> เงินเอามาใช้อย่างนี้เองเออเปิดลักษณะคืออะไรอ่ะอ๋อก็คือระยะการโจมตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลา cooldown ของ dash ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต ค่อนข้าง สุดโหดอยู่นะ <laughs> ค่อนข้างสุดโหดอยู่ โอ้โหแพงจัด ของชั้นสองทำอะไรได้อ่ะไหนดูดิ โอ้โหกำแพงอย่างเดียวเป็นหมื่นอ่ะ มันทำเงินได้น้อยจังวะข้างบ้านมีอีกไหมไอ้ที่ทำเงินอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ อย่าบอกนะทำเงินแค่นิดเดียวซื้อเลยอ้าว อัปเกรดดิซื้อดิอ้าวแล้วทำไมซื้อไม่ได้อ่ะเอ้า ซื้อไม่ได้ ไอ้โหแล้วมันต้องไปทำ quest เพื่อไอ้นี่อีกเนี่ย ทำ quest เพื่อรับไอ้นี่เหรอ เพื่อรับเลเวลไปอัพเหรอ อย่างนี้ก็ <laughs> โหดเลยอะดิปั้นแตกต่างคืออะไรวะ อ๋อก็คือการ damage แรงขึ้นปะ damage แปด อุ้ย มีติดสายเวทด้วยโอ้โอ้มันตีแรงจังวะ นี่ไงสายเวทไอ้น้อง พี่ JUJUTSU KAISEN My name is ไคเซน JUJUTSU KAISEN เออที่อะไรอ่ะอืม อืมไปฟาร์ม ตัดดีกว่าเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาคลิปนี้น่าจะนานน่าดู เชีย อ๋อทุกคนเมื่อกี้ที่ผมทำ quest เนี่ยผมเพิ่งสังเกตคือเงินไอ้ที่เงินที่ซื้อ skill น่าจะเป็นอันนี้ป่ะเงินข้างล่างอะแล้วก็เงินที่อัพ tycoon น่าจะเป็นข้างบนป่ะ กับซื้อ skill อันอื่นอะใช่ไหมผมเข้าใจไม่ผิดอะผมแม่งโคตรแพงอะแพงอะดูดินี่อะไรเครื่องแต่งกายจูจุสึ อะไรอะโอ้เสียเงินตั้งเยอะเพื่อแค่นี้เนี่ยนะแม่งสุดโหดเลยเดี๋ยวรอเงินเยอะๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วดูดิ ค่อยมารีวิว skin เอ skill อีกทีนึง เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เงินเยอะๆของฟูๆเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วค่อยปิดคลิป โอเคโอเคตอนนี้ผมซื้อ Black Flash ไว้แล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไงไม่รู้ว่า damage มันจะแรงปะเฮ้ยแต่ว่า เหมือนเราจะอัปเกรดได้ปะเอ่อนี่อัปเกรดปะอัปเกรดได้ไหมไม่ได้อะทำไมอะ ต้องทำไงอะต้องผมไปเดินเหยียบอะไรอะ ไอ้พวกนี้มันทำให้เงินเพิ่มวะไม่ได้ทำ ผมมีดาบด้วย มีเห็นมีท่าของโกโจเลยผมจะลองใช้ดู มันเป็นยังไงเดี๋ยวต้องต้องซื้อก่อนตอนนี้ยังไม่มีเงิน เออแล้วก็ผมมีอันนี้ห้าร้อยแล้วดูว่ามันจะเป็นยังไง ไอเทคนิคเนื้อเน่าเนี่ยดูดิ มันคืออะไรอ่ะอ๋อมันคือบวก stat เหรออ๋อบวก stat โจมตีบวกเลือด ดูดเลือดเหรอ เอามาสีดิ เออจริงว่ะจริงด้วย น่าจะใช่แล้วมั้ง เฮ้ยมันออกเกมมาทุกคนไอ้เนี่ยคือไอ้เมื่อกี้ที่ที่ทุกคนเห็นอะที่ผมที่ผมต่อยมันอะเพราะว่ามันมันมาต่อยผมตอนที่ผมฟาร์มอยู่เว้ย แล้วมันแบบ แล้วมันแบบมันต่อยไม่เลิกเลยคือแบบคือพอมันเห็นออกมาปุ๊บมันมันใส่เลยอะ คือมันไม่ยอมให้ผมฟาร์มเลยอุ้ยแล้วทำไมมัน มันขึ้นมาอย่างนั้นวะ ตอนนี้มันออกไปแล้วทุกคน ถือว่าเราสบายขึ้นละ ไม่มีคนมาขัดขวางการฟาร์มละ ถือว่าเราค่อนข้างสบายละ มันออกไปเลยอะ เพราะมันอยู่ตรงหลังนู้นไง ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เออมันกดออกไปเลยกลัวดิ ไอ้ตอนแรกแบบผมไม่มีอะไรเลยมีแค่หมัดโง่ๆอ่ะแล้วมันแบบมาตีเรื่อยอ่ะ ตอนนี้ผมมีแบบ มีบลูมีมีเทคนิคบลูมีอะไร มีแบ็คแฟตอย่างเงี้ยมันแรงอะมันกลัวเออ นี่เวลสามเองแล้วเนี่ย โอ้ไม่ไหวเลยมาเปิดก่อนแล้วมาออกเกมอย่างเงี้ย กระจอกที่หายเออก็ที่ผมอัดอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเป็นวันที่ห้าเดือนสิบนะครับก็ วันที่ห้าเดือนสิบก็คืนนี้สองทุ่มนะครับก็จะมีเอ่อ เอ็ม เอ็ม เอ Legend นะที่เป็นแบบมวย เปิดนะครับผมก็ยังผมไม่ได้เป็น tester หรอกผมแค่เห็นเอ่อพวกคนดังๆเขาเล่นเขาเล่นผมก็เลยอ่ารอเล่นบ้างครับผมไม่ได้เป็น tester ไม่ได้ไปเข้าไปลอง test อะไรกับเขาคือไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรเลยแค่เห็นแค่เห็นเอ่อคลิป นะครับก็ไม่เยอะมากก็เห็นคลิปนิดหน่อยนะครับก็ไปดูมาก็เออก็มัน แบบมวยก็ไหนๆก็ไม่ได้เล่นแบบมวยแล้วก็หาแบบอะไรเล่นบ้างนะครับ ก็เป็นแบบมวยเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะดีกว่ามั้งก็ไม่รู้เหมือนกันต้องก็ต้องดูเอาอีกทีหนึ่ง ว่ามันดีกว่าหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อนะครับ ผมจะซื้อเลสนะครับเราซื้อเลสแล้วก็เดี๋ยวเรามาจบคลิปกันวันนี้ ก็ เอ เอฟ เค เงินไปเยอะอยู่ตอนนี้ ก็ดูว่าจะได้เงินเท่าไหร่เงินที่ เอ เอฟ เค ไว้จะพอหรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึง ไปฟาร์มต่อยาวๆก็ที่ผมใส่อยู่เมื่อกี้จะเป็นไอ้ห้าร้อยนะจะเป็น ที่ดูดเลือดนะผมว่าก็ก็ดีขึ้นอยู่นะเดี๋ยวผมไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ นี่ก็คือ พืชภัยพิบัติ แล้วก็มีของ อะไรอะโจโซวะ โจโซพี่ ไม่ใช่อะไรมันชื่ออะไรวะช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นสักเอานั่นแหละมีของมโหรากาด้วยนะก็มีผาโลกด้วยเออโอ้ยอันนี้มีของโกโจสามหมื่นห้าพัน สิบเงาเมงูมิใช่ปะ รูปแบบน้ำแข็งขึ้นภัยพิบัติผู้ถือนิ้วคืออะไรอะเทคนิคเน่าไอ้น้องอันนี้บวก บวกดูดเลือดนะ ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็มี พลังที่ผมซื้อมานะครับก็มีเอ่อบลูนะครับเทคนิคบลูอันนี้ผมว่าดีนะ โอเคเราได้เงินมา โอเคเดี๋ยวมาซื้อเลสอีกอันหนึ่งเลสก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบกับมอนว่าแรงไหมนะ โอเคเรามาทดสอบกัน มาดูกันว่า damage จะเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่อ่ะอุ้ยแรงอยู่นะเจ็ดเจ็ดสิบปะ เพราะอันนี้อันนี้เป็นหกสิบเลยนะไอ้บูหกสิบ เลสเจ็ดสิบเลยอ่ะ นี่ก็โหดไปไหนไหนลองดูดิ เจ็ดสิบปะ เจ็ดสิบแปด โหดจัง มีแบ็กแฟตประมาณนี้แล้วก็มีพึ่งลาวานี่ก็มันก็ใส่มาไว้เฉย โอเคก็มาแล้วเรามาอัปเกรดข้างหน้านี่อัปเกรดหมดแล้วนะครับเหลือแค่ข้างบนนะมาดูกันว่าข้างบนมีอะไรบ้าง นอกจากชุด ไม่พอ อ๋อคือมีแค่นี้เหรอก็คือหมดแล้ว มีทีวีแค่นี้หมดก็คือจบแล้ว นะครับที่เหลือเราก็แค่เข้ามาฟาร์มเงิน เอา skill ไปสู้กับคน แค่นี้มันมีอีเวนต์อะไรบ้างอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะ ในแบบนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับ tycoon จบแล้วนะครับแค่ที่เหลือก็ อ่าอัพเบลปลด skill ปะ ปลด skill เพราะว่ามันมีบางอันที่มันยังไม่ปลดเห็นไหม อ่าแล้วก็มีอัพเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิดลักษณะอันนี้อ่ะเอออันนี้น่าจะเป็นอันนี้มั้งก็มีแค่ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวไปซื้อทีวีข้างบนอันสุดท้ายก่อนน่าจะหมดแล้วนะไอโซฟาโซฟาเจ็ดพันห้าถ้ามีประมาณนี้นะครับก็รอซื้อโซฟาน่าจะหมดแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับแค่ฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มซื้อ skill แค่นี้นี่หมดแล้วมีอิตาโดริยูจิเนี่ยก็เสร็จแล้วนะผู้สร้าง tycoon จาก domain developer เป็นของขวัญแค่นี้นะครับหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วมันกางอาณาเขตได้ปะไม่รู้ได้เปล่าแต่ว่าน่าจะไม่ได้มั้งมีสีม่วงนะครับแดงสูงสุดดอกไม้ต้องคำสาปยุคน้ำแข็งไม่มีกลางอาณาเขตอ่ะอันนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ สำหรับเอ่อ Jujutsu Tycoon ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมมาเล่นนะครับด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์แบบจะทิ้งไว้ด้านล่างนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสนุกดีวันนี้ตอนนี้ก็ไปแล้วผม บ๊ายบาย